จังหวะนี้เหมือนจะมีประเด็นนาคอสเข้ามาโดนคิกซี่คิวไป1 ช็อตจังหวะนี้ยัง
The galaxy flows because of you.
ไง
Resonance.
จะเก็บวีล่าแต่วีล่า stun โดนยีน่าเข้าหลังมาจะเก็บเซเฟล่าเซเฟล่า กด ulti เข้าไปยังเก็บวีน่าสวนกลับมาได้ยังจังหวะนี้ลูเมียไล่เก็บเอลสูจะเก็บได้หรือเปล่าเอลสูยิงไม่โดนลูเมีย
Compose the path of stars. Resonance.
flicker เข้าไปเก็บเอลสูไปได้1 kill นะฮะผมโอ้โหต้องอย่างนี้สี่ทีม
Endless. The galaxy flows.
เหมือนว่าจะมีประเด็นนาคอสเข้ามาเซเฟล่า กด ulti สวน
Resonate with the rhythm of the universe.
เก็บวีล่าไปได้แต่นาคอสยังหิวต่อเรียบร้อยฮะเซเฟล่ากด
Star.
skill 1สวนไปได้
Strings vibrate, notes dance, and stars become a musical score, composing the song of the universe with me.
ชิบหายเพลงจะติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม P'MUEN BEAM นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม ROV อีกเช่นเดิม ซึ่งวันนี้เรามาอยู่กันกับฮีโร่เซเฟล่า skin ใหม่ Nova Stardust นะครับก็เป็น skin ที่เดบิวต์เดี่ยวแล้ว
Resonance strings.
เป็น collab กับเว็บก็ เรียกว่า featuring ดิ
Thank you all for loving my music.
ประมาณนั้น
It strengthens my belief that ideas and thoughts
เราก็จะเอามาเล่น ตำแหน่งป่านะครับ วันนี้ก็ ฟาร์ม 2กองแบบตึงๆ
can overcome all barriers through melodies.
ก็ skill 1นะ จากเอฟเฟกต์ที่ดูแล้วเหมือนจะแบบปล่อยดวงดาวดาวอะไรดาวเสาร์มันเป็นวงแหวน
Endless echoes. Yeah. Resonance strings.
มันมีวงแหวนด้วย น่าจะดาวเสาร์มั้ง
Endless echoes. The galaxy flows because of you.
skill 2สวยอะ
Yeah.
มันเป็นเหมือนปกติจะเป็นน้ำใช่ปะจะเป็นกำแพงน้ำอะ
Endless echoes. Yeah.
แต่อันเนี้ย
Resonance strings.
มันเป็นวงแหวนดวงดาวอะ อันนี้สวยอะชอบอะ
Stars, sing.
แล้วก็เสียงก็ดู
Resonance strings.
เหมือนอะไรแตกๆอะ
The galaxy flows because of you.
เหมือนว่าเรล่างจะมีประเด็นนะฝ่ายตรงข้ามคิวฝ่ายเราคิวเซเฟล่าฝ่ายตรงข้ามไปได้
Stars, sing.
และตอนนี้เราก็มาดักรอเอามังกรก่อนนะครับคุณผู้ชมนะ <coughs> โอเค ไอ
Exploration of the unknown
เราก็ตีมังกรไปนะจ๊ะ
nourishes my music and is the spell that keeps me vibrant.
<coughs> ไป โอเคเราได้มังกร
The song of exploration flows through countless stars and rivers, flying towards the boundless distance.
แล้วจังหวะนี้ เนี่ยชอบตอนวิ่งมึง ตอนวิ่งวิ่งวิ่งอยู่แล้วมันมีผ้าคลุมออกมาเป็นผ้าคลุมดวงดาวอะโคตรสวยเลย
Resonance strings. Endless echoes.
ดูดีดูดี
Yeah.
ตอนนี้เราก็แวะมา buff ฟ้าก่อนนะครับผม
Resonance strings.
buff ฟ้าฝ่ายตรงข้ามและเหมือนจังหวะนี้เซเฟล่าเข้ามาเปิดตามด้วยวีล่าแต่ว่าโดน
Endless
EA stun ไปได้ยังไงจังหวะนี้เก็บ
Resonance.
วีล่าฝ่ายตรงข้ามไปได้นะครับผมโอ้โหทิกซี่ตาย
Stars, sing.
ชิบหาย <coughs> ไม่เป็นไรคิกซี่ตายไม่เป็นไรแต่เราสกอร์ยังนำอยู่ <coughs> นี่แค่ต้นเกม
The galaxy flows because of you.
2นาทีเอง
Endless echoes.
อ่ะ สวัสดียีน่ามาไงอะเราอะฮะ
Resonance strings.
เรียบร้อยฮะ
Endless
ยังจะอุตส่าห์คิวคาเฟ่เราไปได้นะคาเฟ่เมื่อกี้คาเฟ่แหละ
Resonance strings. Yeah, resonance strings.
ตอนนี้เราก็ฟาร์มต่อไปนะจ๊ะ เอาล่ะ
Stars, sing.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Resonance string.
ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน <coughs> อย่าเพิ่งบวกกันเด้อยังไม่พร้อมเด้อ
The galaxy flows because of you.
สวัสดีเอลซูทักทายหน่อยนาคอสใจเย็นวัยรุ่น
Endless and resonate with the rhythm of the universe.
ดูเมียโทษทีเด้อช่วยไม่ได้เด้อเธอลึกเกินเด้อเข้าไปเดี๋ยวก็ตายคู่
I hope my music can discover more unknown sounds,
ได้เลย
just as it once found my world.
เดี๋ยวมากำลังซุ่มพุ่มรอทิมวีล่าอยู่แต่มันวีล่าจะไม่ลงกลออกมา
Endless echoes.
เหมือนว่าเลนบนจะมีประเด็นขอไปช่วยหน่อยละกัน
สวัสดีครับ
Galaxy flows because of you.
หวัดดียีน่าเอาไงเหลียวมาหลบไปได้จังหวะนี้เซเฟล่าไล่ตามยีน่ายีน่าจะรอดหรือไม่เหมือนจะยังไม่รอดนะครับเรียบร้อยครับเซเฟล่าเก็บยีน่าไปได้1
Endless. Yeah. Stars,
kill
sing.
สวย
There are more brilliant planets in the universe.
แม่ถ้าเมื่อกี้เลียวมา ไม่มี skill หนึ่งก็ออกไปได้นะน่า จะตายเหมือนกัน
I hope my song can find them, just as they found me.
โทษที
Resonance strings.
โอเคเราก็ฟาร์มต่อไปนะฮะ
Endless echoes.
ฟาร์มต่อกล่องเหมือนเดิม
Resonance strings.
ตั้งแต่เล่น skin นี้มารู้สึกว่า
Resonance string.
skin นี้ พูดมากจังวะ
Stars, sing.
พูดมากและพูดยาวด้วย
Resonance.
ถ้าเทียบกับ skin wave อื่นๆน่ะ
Endless echo.
skin wave อื่นทุก skin อ่ะไม่พูดมากงี้นะ
The galaxy flows because of you.
เฮ้ย skin เราสวย
Resonate with the rhythm of the universe.
กว่านะฝั่งนั้นนะเฮ้ย
Yeah.
โอ้ยังรอดไปอีกโอ้โห
Stars,
เดี๋ยวสู่ใจเย็นไปรุ่นแม่เดี๋ยวตายถึงผมเนี่ยแหละจะตาย
sing. We will meet again
เดี๋ยวดูท่า warp กลับบ้านดูท่า warp กัน
We will meet again
นี่ท่า warp ไง
guided by our song.
เดินสับแบบตัวแม่ตัวมัมแบบตึงๆนะจ๊ะนี่เหมือนเลยกับ skin wave
I reside at the edge of the galaxy.
อะไรของยีน่าแล้วนั่นนะฮะ
Music brought me to you, and I believe it will take me even further.
โอเค เหมือนลูกเมียโลมจะเก็บวีล่าไปได้นะตอนนี้ก็ซีซีจะเยอะๆหน่อยนะฝั่งเราอะ
The galaxy flows because of you.
ตอนนี้เราก็มาเอาป้อมกลางของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมป้อมนอก
Endless echoes.
ยังไงฮะจะมีประเด็นหรือไม่วีล่า stun ไป
Stars, sing.
จังหวะนี้เหมือนจะมีประเด็นนาคอสเข้ามาโดนคิกซี่คิวไปหนึ่งช็อตจังหวะนี้ยัง
Endless The galaxy flows because of you.
ไง
Resonance.
จะเก็บวีล่าแต่วีล่า stun โดนยีน่าเข้าหลังมาจะเก็บเซเฟล่าเซเฟล่า กด ulti เข้าไป
Compose the paths of stars.
ยังเก็บยีน่าสวนกลับมาได้ยังจังหวะนี้ลูเมียไล่เก็บเอลสูจะเก็บได้หรือเปล่าเอลสูยิงไม่โดนลูเมีย
Resonance.
flicker เข้าไปเก็บเอลสูไปได้หนึ่ง kill นะฮะผมโอ้โหต้องอย่างนี้สี่ทีม
Endless.
skill item cooldown อยู่ ได้เลย
The galaxy flows because of you.
ยังฟาร์มต่อ มันดูเหมือนไม่แรงนะเซเฟล่ามันดูแบบ
Endless
skill มันนุ่มนิ่มอะแต่
resonance string.
damage แรงนะ
That would be me.
โดนทีก็เจ็บอยู่เหมือนกันนะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ยิ่งถ้ามันโดนมันตอดเรื่อยๆอะ
ได้เลย
ถึงตายได้เลยนะ
รวมตัว
เฮ้ยมันเห็นวีล่าใน minimap
The galaxy flows because of you.
ทำไรอะวีล่าโอ้โหเด้งสองเด้งเลย ยังไงจังหวะนี้วีล่า stun สวนเข้ามาแต่ว่าเซเฟล่ายังเก็บไปได้นะฮะเพราะว่าเลือดวีล่าน้อยเกินไปที่จะสวนนะฮะโอ้โห
Resonance string. Stars, sing.
ลูเมียเปิด map ไปหนึ่งที ตอนนี้ก็ เราได้ Dark Slayer มานะ
My melodies,
เราก็จะ
voice,
ไป
and ideas will spread farther and farther.
ฟาร์มต่อ ไม่มีอะไร แค่เดินเดินฟาร์มไปก็ได้
Resonance strings. Endless echoes.
เดี๋ยวเรามาพูดถึง skin กันบ้างดีกว่า skin นี้โดยรวมแล้วก็จากที่
Resonance string. Endless echoes.
ดูเอฟเฟกต์มาต่างๆก็สวย นะ
The song of exploration flows through countless stars and rivers,
สวยแต่รู้สึกว่า มันก็ไม่ค่อยหวือหวาเท่า skin wave อื่นๆเท่าไหร่
flying towards the boundless distance.
นะ
Stars.
จะมีประเด็นกันหรือเปล่าตรงเลนกลางตรงนี้นี่เสียวๆชะมัดเลย เหมือนว่าใน minimap เราเห็นนาคอสอยู่เลนล่างนะฮะ
The galaxy
เสียกัวเซียวเซียน วันนี้คือวันตายของเจ้า โอหังแน่จริงก็เข้ามา
flows because of you.
จ้าเอนาคอสว่าไงนาคอสเปิด ulti ใส่เซฟล่าเรียบร้อยฮะล่วงคู่ฮะมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยกูพากไม่ทัน
Endless Stars, sing.
แล้วก็นะเมื่อกี้เกิดขึ้นเร็วมากเลย
Endless
จะไม่ทันกด ulti เลยเมื่อกี้ตายคู่เลย
resonance strings.
แล้วก็มาฟาร์มต่อนะคุณผู้ชม
Endless echoes. Resonance strings.
เอ้ย
Yeah. Endless echoes.
เราเจอเอลสูยืนบนว่ะ
Resonance string.
ไปทักทายเอลสูกันหน่อยแล้วกัน ไปไหนแล้ว อยู่ไหนวะ อ๋อ นั่นไง
มึงไปไหน กำลังกูดิ
ป้อมเลน Dark ของเรา
ไปไหนกลับบ้านเห
The galaxy
ถูกโจมตี
รอไม่ ไปจะสวนเหรอ
flows because of you.
ตายซะ นี่ kill solo kill ฮะ
Stars, sing.
โอเคเราก็
Endless
ฟาร์มต่อเคลียร์ creep เข้าไปแล้วก็ฟาร์มต่อ
resonance strings.
เลนกลางเหมือนยึกยักยึกยักจะเปิดแต่ก็ไม่เปิดกันสักที แต่ตอนนี้เรียวม้าแบกนะ ถ้าเรียวม้าไม่แบกก็เล่นยากอยู่
The galaxy flows because of you.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เหมือนทีมจะอยากได้ Dark Slayer นะ เดี๋ยวเราไปตี Dark กัน
Stars,
รวมตัว
sing.
Yeah.
ตีดาไปตีดาไปมีลูเมียโซนพุ่มอยู่แล้วเลนล่างคาเฟ
Endless. The galaxy flows because of you.
ดี้เจอนาคอสฮะจังไงจังหวะนี้คาเฟ่ยิงรัวๆเรียบร้อยฮะนาคอสล่วงไปฮะ
Endless.
ส่วนตรงเลนบนตรง
Resonance.
dark ก็เรียวมาเก็บ เซเฟล่าฝ่ายตรงข้ามไปได้
More unknown places and planets.
จังหวะนี้ยังไงวีล่าจะตายหรือเปล่าแต่วีล่าถอยไปได้ฮะ
Resonance strings. Endless echoes.
นะจังหวะนี้ยีน่าขึ้นไปกันบนเจอเรียวมะแล้วก็เก็บคิวเรียวมะไปได้ฮะแต่ยีน่าก็ตายอยู่ดีเพราะว่ามีเพื่อนมาซ้อนฮะ
Resonance. End. My melody and ideas will spread farther and farther.
ที่ป้อมบนจะแตก อยู่แล้วใครก็ได้มาช่วยหน่อย อีกนิดเดียว
Yeah. The galaxy flows.
เหมือนว่าจะมีประเด็นนาคอสเข้ามาเซเฟล่า กด ulti สวนเก็บวีล่าไปได้แต่นาคอสยังหิวต่อเรียบร้อยฮะเซเฟล่ากด
Resonate with the rhythm of the universe. Star.
skill หนึ่งสวนไปได้ แต่ยังเหลือเซเฟล่าฝ่ายตรงข้ามนะครับที่ยังรอดไปได้นะจังหวะนี้
Endless.
ตอนนี้เราน่าจะจบบ้านได้แล้วนะ
The galaxy flows because of you.
แต่ไม่อยากจบ อ่ะอยากเล่นอยากได้ kill อีกอ่ะ ออกมานี่เซเฟล่าไปไหน
Endless echoes.
มา
Stars.
ออกมา
Sing.
จะเบ็ดไม่พอ ออกมา ตัวไม่ได้แรงขนาดนั้น
แล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลน
The galaxy flows because of you.
ผมไม่ ได้แรง แย่ละชิบหายวิ่ง
Compose the paths of stars.
ไม่
มือไปไหน
อย่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่า
Stars.
ยีน่าโอ้จะตายแล้วเออ
Four melodies drifting in the cosmos brought me here.
กูแตกเลย เหมือนว่าจะจบแล้วนะ โอเค ชนะแล้ว สวย ก็จะประมาณนี้นะครับกับสำหรับ skin Sephera:Nova Stardust นะที่ feat กับ วงเวฟของ ROV นะครับ ส่วน MVP ท่านี้ก็ต้องยกให้เรียวมาเขาเลย นะ แบกทีมมากเลย แม่ยังเก่งเลย ขอบคุณมาก ต่อไปเราก็มาสรุปสกอร์เกมนี้กัน สกอร์เกมนี้อยู่ที่ 32-13 สกอร์ผมอยู่ที่ 8 ตาย 2 assist 4 นะครับพ่อนะ damage ที่ทำไปก็ 28% โอ้ เยอะสุดในทีมเลยแฮะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ไปละไว้เจอกันคลิปหน้า